ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสองจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็มอบกระเป๋าและผ้าห่มกันหนาวพระราชทานนะครับเพื่อสนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ด้อยโอกาสครับ นายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่นกับเปิดกลวยถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมอบกระเป๋าผ้าห่มพระราชทานนะครับให้แก่น้องๆนักเรียนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสองจังหวัดอุบลราชธานีในทุกระดับจำนวนกว่าหนึ่งร้อยกับอีกสี่สิบห้าคนนั่นเองนะครับ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเพิ่นมีความห่วงใยต่อประสงค์นิกรของพระองค์ท่านนะครับเพิ่นกานะฮะโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนที่ด้อยโอกาสขาดแคลนและกับประสบปัญหาทางสังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพิ่นกาทรงพระราชทานนะฮะความช่วยเหลือผ่านมายังมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยการพระราชทานอุปกรณ์การเรียนนะครับให้กับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์เป็นประจำทุกปีเลยได้พี่กุ้งอ่าเพื่อเป็นการสนอง
ค่ะ
พระราชประสงค์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการส่งเสริมนะครับการพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ด้อยโอกาสเพื่อเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับและก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับซึ่งภายในงานนี้กับมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการต่างๆนะครับพร้อมทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนทั่วไปนะครับและน้องๆนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากกันเลยไว้ใสกันเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
ได้กระเป๋าได้ผ้าห่มกันนะครับรอยยิ้มเต็มแก้มกันนะฮะ ต้องบอกว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสองจังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเบิ่งพื้นที่นะครับอยู่ที่สองร้อยสิบห้าไร่นะฮะจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบและสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในการที่จะสงเคราะห์เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสนะครับให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงปัจจุบันนี้ครับโรงเรียนหม่องนี้นี่มีครูและบุคลากรจำนวนแปดสิบเจ็ดคนนะฮะพี่กุ้งอ่าแล้วก็มีน้องๆนักเรียนจำนวนห้าร้อยกับอีกสามคนโดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ป หนึ่งฮอดม หกกันเลยนะครับมีนายสัญญาแสนทวีสุขครับเป็นผอ.โรงเรียนนะฮะ